สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง กี่ปีแล้วที่เราไม่เห็น โอ้ ไม่ใช่เราไม่เห็นนี่ ลูกสาวหล้าบ่เห็น ดอกงิ้ว ดอกงิ้ว นี่พี่น้อง มันหล่นเต็มขี้ดินเลย มีต้นมันเด้ นี่พี่น้อง ต้นงิ้ว เห็นบ่พี่น้อง สมัยนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยฮิตแล้วเนาะจ้ะเนาะ งิ้ว งิ้ว พอมันหล่นลงมา แต่เป็นเด็กน้อย ก็เก็บไปเล่นของเฮือนน้อย แต่เป็นเด็กน้อยมีธุรกิจเป็นของเจ้าของเด้ นี่ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายลาบ ขายก้อย นี่ เห็นบ่พี่น้อง พอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เริ่ม คนก็เริ่มบ่ค่อยใช้แล้วเนาะจ้ะเนาะ หล่นอยู่ตลอดเด้จ้ะ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กอยู่ เสียงดอกงิ้วหล่น เสียงดอกงิ้วหล่นนั่น อุ้ย หล่นลงมาต่อหน้าเลย เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ หล่นลงมาบางหัน ข้างต้นงิ้วก็จะมีนี่เลย รูปู มื้อนั้นลูกสาวหล้าก็ขุดอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มันโตบ่ใหญ่ดอกจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศ ยามแลงๆ ทุ่งนา ทุ่งนา ทางนั้น หลังป่ากล้วย เดี๋ยวลูกสาวหล้า ข้างหลังเห็นบ่จ้ะ หลังคานั่นก็จะเป็นบ้านลูกสาวหล้า เป็นบ้าน แล้วก็ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าว เกี่ยวหญ้า คลุมดิน บ่แม่นหญ้าดอกจ้ะ เกี่ยวตอฟาง ตอฟางคลุมดิน นี่ก็รูปูเด้อพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่ง สาวหล้าสิให้เบิ่งฮูปู ฮูปู นี่ นี่ฮูหนึ่ง ฮูบักใหญ่เด้อพี่น้อง นี่อาจจะสั่นแหน่เด้อ นั่น เห็นบ่ ฮูปู ทางนี้ก็จะเป็นกล้วย เห็นบ่พี่น้อง เห็นกล้วยบ่ เครือใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ทันแก่ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วฝักยาว นี่ ปลูกบักถั่วฝักยาว ปลูกบ่หลายดอกจ้ะ ปลูกพอได้กิน บ่ได้ปลูกหลาย กำลังเริ่มเป็นดอก นางกำลังเป็นดอก เห็นบ่จ๊ะ เพิ่งจะเป็น กำลังเป็นดอก งามบ่พี่น้อง นี่ บักถั่วพุ่ม ต้นหอม บ้านลูกสาวหล้าเอิ้นหอมป้อมเนาะจ้ะนี่ นี่อยู่บ้านเอิ้นหอมป้อม ภาษาไทยเอิ้นว่าผักชีเนาะ นี่ แต่ทางภาคอื่นบ่รู้เพิ่นเอิ้นอิหยัง แต่ว่าบ้านลูกสาวหล้าเอิ้นหอมป้อม นี่ไอ้ที่เกิดน้อยๆนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่เกิดน้อยๆนี่ชีลาวนี่ มันบ่ทันได้ใหญ่ ผักชีลาวนี่ แต่อันนี้บ้านลูกสาวหล้าเอิ้นหอมป้อม อันนี้เอิ้นผักแพว ผักแพวหรือผักใบไผ่ หอมมาก อันนี้คือ ผักอีตู่ ผักคุณตู่ หรือภาษาไทยเรียกใบแมงลักเนาะจ้ะ ใบนางรัก ใบแมงลักเพิ่นนั่นล่ะ นี่ ใบแมงลัก ตรงนั้นก็จะเป็นกะเพรา ก็พอได้เก็บกินเนาะจ้ะ ปลูกพอได้กิน กะเพรานี่ กะเพรานี่ กะเพราปลูกพอได้กิน ทางนี้ก็จะแม่น นี่ ชีลาวนี่ ชีลาว ต้นมันใหญ่แล้วนี่ อันนี้แม่นผักกาดขาว ยังน้อยอยู่จ้ะนี่ ผักกาดขาว อันนี้ผักกาดหินนี่ ผักกาดหิน อันนี้มีใบหูเสือด้วย มีไก่นำเด้พี่น้อง เดี๋ยวลูกสาวหล้าพาไปเบิ่งไก่ อันนี้แม่นคอกไก่จ้ะนี่ คอกไก่ ฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่พุ้นลูกมัน คอกไก่ เห็นบ่ มีมะละกอ บ่อึดกินดอกจ้าพี่น้อง บ่อึดกิน มีมะละกอ มีกล้วย ถัดจากกล้วยลงมาก็จะเป็นนี่เลย สระน้ำเลี้ยงปลา เป็นมืดๆเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นอากาศเห็นบ่ ฟ้าเป็นครึ้มๆ ท้องฟ้าเป็นครึ้มๆ มีสายบัวนำเด้ในน้ำ นี่ละจ้า บรรยากาศท้องทุ่งนา อันนี้คอกไก่ อันนี้คอกไก่ นี่ปลูกผัก ปลูกผักไว้กิน นี่ก็ถั่ว ตรงนู้นเป็นบ้าน เป็นบ้านลูกสาวหล้า อยู่บุรีรัมย์เนาะจ้ะ ที่จริงเป็นคนหนองคายจ้ะ แต่ว่ามาอยู่บ้านแฟนอยู่บุรีรัมย์เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ